เจ้าหลงเจ้า
มันปาดหน้าเลยอ่ะ ดูดิ
ไม่เอาเอาไม่
ไอ้พันแม่งตั้งใจปะเนี่ย
เริ่มไหม
เพี้ยงขนาดนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องพันธุ์จะมาเล่นเกมนะคะ โยนลูกบอลนะ
หนึ่งสองสาม อ่าพี่นิ้งโดนนี่โดนลงโทษ
อันเอาเต็มมือ
จ้า
โอ้ยนี่มันโชคดีอย่างวะโดนไปจุ้นหนึ่ง
ไม่เป็นไรเล่นเกมไปก่อน
เดี๋ยวจะดีอ่ะ
อะไรอยู่
อ่าเลย
อ่าพี่พีทโดนครับลงโทษ
ดี
ป่าน้อยจังวะน่าจะป่าเยอะหน่อย อ่าเหลือสามคนครับ
เอายัง
เริ่มเลยเริ่มเลย
ทีมเขาผิว
อ่าพันโดนครับพันโดนลงโทษ น้องพันโดน
สองคนได้
อ่าตอนนี้เหลือพี่ซุปกับพี่พัดสองคน อ้าวพี่ซุปโดนเรียบร้อยเลย
เอานิดเดียวนะ
ดีดิ
อ่า
อ่าเร็วเร็วหนึ่งสองสาม
นึกว่าจะไม่รับ ขยับยังวะถือว่าขยับ
ขยับแล้วโดน อ้าวเริ่ม
จาคูเนาะฮะ
โดนน้องพันธุ์ออกมา
น้องพันโดน
เก็บไปเตอร์เก็บไปเตอร์
น้องพันธุ์ยืนตรงนี้ น้องพันธุ์ยืนกับแม่
น้องพันไม่ยืนกับพี่ซุปก็ได้ยืนกับพี่ซุปก็ได้
ใส่เออ
อ่าเหลือสามคนอ้าวเริ่ม
ใส่
ไอพีโดน
เอาเลยเลยวะไม่รับบอลเลย
ไม่รับ
อันนี้เหลือพี่นิ่งกับพี่พัดครับเอาเริ่ม
โอ้ยตรงนี้คือก็ป่า
น่าจะเป็นพม่า
คือไม่ขยับสิบรอบไอ้บ้าน
โดน
พัดโดน
เออพี่นี่ก็เกียนเกียนอะไรเอง
นะ
โอ้ยพันเยอะสุด
หนึ่งสองสาม
อ้าว
ไม่เอา
หลับตา
ไม่เอา
โอ้ยพัด
ห้ามทาหัวนะ
ไม่ทาไม่เอาไม่เอา
อ่ะหลับตาพันหลับตาพีหลับตา
ไม่เอาไม่เอา
อ่ะตัวเองแพ้ตัวเองต้องยอมรับสิหลับตา
เอ้ย
โอ้ยเล่น
พี่พีทดูหน้าหน่อยดิพี่พีท
โลบายวีบึม
พี่พีท พี่พีท
อ่ะพัดหยิบ
ไอพีทไม่ยอมรับความจริง
เอาเริ่ม
อย่างงี้ไอ้พัน
อ่าพันพันรับแล้วพันรับแล้วพันไม่โดนพันรับแล้วรับได้ไอ้พันรับ
อนุโลมเด็ก
อนุโลมอนุโลมน้องพันรับ
เล่นเด็กอีกแล้วอ่ะ
อ่ะน้องพันโยน
โอ้โหแล้วอย่างงี้
อ่ะน้องพันโยนเลย
แหม
อ้าวพี่นิ่งโดน
โลเป็นคนจัดการ
อ่ะ
เอาเลย
อ่ะอ่ะพี่พีไปช่วยด้วย
จะได้
ได้เลยอย่าท้ายไม่ต้องเรื่องมาก
โอ้ไทยไงมันเปิดปาก
เอาปากด้วยเปล่าจะได้ขาวหน่อย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวได้พัด
เอาจวด
อ่าพี่ซุปโดน
อะไรวะ
สุดยอดเลยมากกระโดด
หลับตาหลับตา
ไปกินข้าวแล้วกัน อุ้ยเอาเลยพัก
มันลามไปยันคอเลย
หน้ามันอยู่ตรงแก้มเต็มเลยอ่ะ
อ่าตอนนี้ตอนนี้รอบสุดท้ายครับ เอาเริ่ม อ่าพี่พีชโดน
เย้
พี่พีชโดนลงโทษ
จัดการ
หลับตาพี่หลับตา หันหน้าหน่อยพีช
อย่างนี้ชิวๆไอ้พันได้แปะ
อ่ะพี่พีทออกพี่พีทโดนแพ้ไปแล้ว
พี่พีชออกเหลือสามคนครับ
เจ้าเจ้า
ปาดหน้าเลยอ่ะดูดิ
ไม่เอาเอาไม่
ไอ้พันแม่งตั้งใจปะเนี่ย
เริ่มไหม
เพื่อนขนาดนี้
เอาเริ่ม อ่าพี่พัดโดน
อ่ะพี่นี่พี่นี่จัดการมันแก้แค้นมัน
หลับตานิ่ง
ข้างล่างดิ
เดี๋ยวนะ
ๆอ่ะให้น้องมั่งให้น้องมั่งให้น้องมั่ง
ไอ้บีเครื่องหาเกียร์
บาสดูกล้องหน่อย
ไอ้พันยังได้
ว้า อ่ะเหลือพี่นิ่งกับพี่ซุปสองคนครับเริ่มได้ อ้าวพี่ซุปโดนเลยเรียบร้อย
ไอ้นี่อย่านะ
เอาละอ่ะพี่ซุปหลับตา
โอ้โห เยอะละเยอะละเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
สำหรับเกมวันนี้เราต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด
กด
subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
จบแล้ว